หัวใจสำคัญของการเพาะปลูกดินคือสิ่งที่ทุกคนต้องเข้าใจ น้ำคือชีวิตอากาศตัวแปรจำไว้พื้นแผ่นดินของไทยเคยเป็นอู่ข้าวอู่น้ำทุกวันนี้ดินมีปัญหาเรื้อรังขยายวงกว้างเสื่อมสภาพลงต่ำ หลายปัจจัยที่พื้นดิน
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บพี่น้องมิตรรักการเกษตรครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมิสเตอร์ดีน
ครับครับ
หายหน้าหายตากันไปตั้งนาน
ไม่ได้หายไปไหนครับ
ทำไม
คืออยู่หลังกล้องหลังมือถืออยู่ตลอด คอยให้กำลังใจตลอด
ครับ
เพราะว่าในยุคโควิดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ work from home
ครับ
นะครับ ก็ก็ให้กำลังใจกันนะฮะ ถึงไม่ได้มาที่นี่ แต่ก็รายการเนี่ยก็ถูกออกอากาศอีกสถานีหนึ่งอยู่ดี
เราก็ งดออกอากาศไปสองสัปดาห์
สองโหแฟนๆอั้นน่าดู
เนื่องจากเป็นสถานการณ์ที่ไม่ค่อยเอื้ออำนวย
ครับ
เราก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่นะครับ
แล้วเราระแวงกันเอง
เราระแวงกันเอง แต่วันนี้อัดอั้นตันใจ
ครับ
ไม่มาไม่ได้แล้ว
ต้องฝ่าโควิดมาวันนี้
ครับ
เออครับ
ก่อนอื่นดินพลิกชีวิตไลฟ์ต้องกราบขอบพระคุณมิตรรักไทยเกษตรทุกคนทุกท่าน
ครับ ครับ
และก็ขอบคุณมิสเตอร์ดีนอย่างสูงด้วยนะครับที่ส่งเสริมเรา
ครับขอบคุณมากครับ ครับ
ทุกทางเลยแม้กระทั่งสื่อ
ครับ
โซเชียลมีเดีย
ครับ
สื่อทีวีของท่าน
ครับ
มีช่องทีวีด้วยใช่ไหมครับ
อ๋อ ตอนนี้ทำอยู่ TurbineChannel
TurbineChannel เอา
แล้วครับ
รายการดินพลิกชีวิต
ครับ
ไลฟ์ไปตัดออกอากาศ
โอ้โห คน คนดูคือชอบ ชอบมากนะ
ครับแล้วก็จะมีส่วนของ
เขา ครับ
องค์กรสนับสนุนอีกส่วนหนึ่งก็คือ Smile Export
ครับ
ที่ ส่งสินค้าที่เราที่ลูกค้าได้สั่งซื้อมา
ใช่ครับ
ไปยังพี่น้องเกษตรกรได้รวดเร็ว
ใช่ครับ
บางคนบอกไปเร็วเหลือเกิน
คือเงินยังไม่ได้เตรียมเลย
เงินยังไม่เตรียมเลยนะครับต้องขอบคุณจริงๆ
ครับ
ทุกภาคส่วน แล้วก็ที่สำคัญเวลานี้ผลตอบรับกับสินค้าของนิรินอินเตอร์เทรดนะครับไอ
ฮะ โอ้โห
อาร์ ไอ ดินพลิกชีวิตเนี่ย
ครับ
อุ่นหนาฝาคั่ง
ดีมาก ดูจากยอด ซี โอ ดี การเก็บเงินปลายทางต้องบอกว่านี่เรนเตอร์เทรดเนี่ยก็เป็นเบอร์หนึ่งเลย
ครับ ครับ
ในการส่งสินค้าเกษตรตอนนี้นะของไปรษณีย์ไทยอ่ะ
พี่น้องเอ่อ ใช่ครับพี่น้องที่อยู่เชียงรายพี่น้องที่อยู่เชียงใหม่พี่น้องที่อยู่ภาคอีสานหนองคาย
ครับ ครับ ครับ
อุดรธานี
ฮะ
อีสานใต้อีสานเหนือ
ครับ
ภาคใต้
ครับ
ภาคกลางนะครับภาคเอ่อ ตะวันตกตะวันออกมาหมดเลย
ครับ มาหมดเลยฮะ
ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณพี่น้องมากๆนะครับนี่ก็เป็นบางคนก็ซื้อไปเยอะ
ครับ ซื้อไปเยอะฮะ
ในบริเวณบ้านใกล้เรือนเคียงบางคนก็ซื้อ น้อย
ครับ
เอาไปทดลองใช้ก่อน
คือซื้อเยอะก็มีบริการไปส่งซื้อน้อยก็มีไปรษณีย์ไปให้อย่างสมัยโพสไปให้
ครับ ครับ
ซื้อเยอะซื้อน้อยได้หมด
ครับแล้วก็ญาติญาติพี่น้องลุงแหลมรัศเสนาที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงอยู่เขตสุพรรณบุรี
นะครับ ครับ
อยู่ อ่างทอง
ครับ
อยู่อยุธยาปทุมธานีนครปฐมนี่ก็
ฮะ ครับ
ลุงแหลมไปดูแลได้
ครับ
ลุงแหลมลุงแหลมมาตรวจวัดค่าดินให้หน่อยมาตรวจวัดค่าน้ำให้หน่อยลุงแหลมก็ยินดีครับขอบคุณจริงๆตอนนี้เข้าสู่ฤดูการเพาะปลูก
ฮะ ครับ ฮะ ครับ
ตอนนี้เข้าสู่ฤดูฝนแล้วที่มิตรดิน
เพราะปลูกแล้วนะ
เพาะปลูกแล้วครับแต่บางพื้นที่ก็ยังไม่ได้เพาะปลูก
ครับ
บางพื้นที่ก็ยังรอน้ำฝนอยู่
แสดงว่ามันต้องมีผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่ขายดีเป็นพิเศษ
ใช่ครับใช่ครับวันนี้เราจะมาบอกพี่บอกน้องในการแก้ปัญหาหลายคนก็หว่านข้าวไปแล้ว
อื ม ครับ ครับ
หลายคนก็ปลูกพืชไปแล้ว
ฮะ
ก็เป็นปัญหาอยู่นะครับวันนี้สินค้าดีมีคุณภาพโดยเฉพาะไอรินฮิวเมตของเราเนี่ย
โอ้โหมีโปรโมชั่นอะไรฮะเนี่ย
ตอนนี้ นี่คือพระเอกเลยฮะ
ครับ
ไอรินฮิวเมตคือพระเอกในเวลานี้
ตอนนี้เลยนะฮะ
โอ้โหยอดถล่มทลายครับ
ครับครับ
หลายคนบอกลุงแหลมเอามาสามกระปุกลุงแหลมเอามาสองกระปุกลุงแหลมเอามากระปุกนึงลุงแหลม
อืมอืมอืม
มีของแถมโปรโมชั่นไหมเช่นเดิมนะครับไอรินฮิวเมตหนึ่งกิโลกรัม
ครับ ครับ
วันนี้เราแถมสารช่วยรากไอรินบาโวไปหนึ่งลิตร
โอ้โห
ยังเป็นโปรโมชั่นอยู่แล้วก็โปรโมชั่นที่คงอยู่นะครับ
ครับ อืมอืมอืม
มีมานานแล้วก็คือว่าส่งฟรีทั่วไทย
โอ้โห
โดยสมายเอ็กโพสส่งเร็วถึงเร็ว
อย่างนี้นะฮะ อืม
โอ้โหนี่ก็ขอบคุณมากขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณสมายเอ็กโพสนะครับขอบคุณจริงๆนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องมิตรรักเกษตรวันนี้นะครับเนื่องจากเราไม่ได้เจอกันนานเหลือเกิน
ครับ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  ครับ
ไม่ได้เจอกันนานนะครับโปรโมชั่นในรายการวันนี้เช่นเดิมมิตรดิน
ฮะ มีอะไรครับ
ใครที่โทรมาหาเราวันนี้นะแล้วก็ซื้อสินค้าเราอย่างใดอย่างหนึ่งนะ
ครับ
ไม่ต้องซื้อของใหญ่หรอก
ฮะ
ซื้อของหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทก็ได้ไอรินฮิวเมตกระปุกเล็กกระปุกร้อยกรัมก็ได้
อืม
เราให้ฟรีๆเลยให้ฟรีๆเลยไอรินฟูอีกครับ
ครับ โอ้โห
หัวผสมปุ๋ยหนึ่งกิโลกรัมมูลค่าสามร้อยบาทมูลค่าสามร้อยบาทนะครับให้ฟรีๆครับ
แน่นอนจริงๆฮะ ไม่
และวันนี้นะครับ
ครับ
ใครที่โทรมาทักโทรมาทายโทรมาทักโทรมาทายนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์
ครับ ครับ
เราจะสุ่มหาผู้โชคดีสามท่าน
สุ่มเลยนะฮะ
สุ่มหาผู้โชคดี
เรามีระบบคอมพิวเตอร์ของเรา
สามท่านเพื่อเราจะเอาไอรินบลาโวสารช่วยรากมิตรดินยกครับนั่นนะ
นะฮะ ตัวนี้นะตัวนี้ตัวนี้
นี่ขวดห้าร้อยมิลลิลิตร
อืม ห้าร้อยมิลลิลิตรนะฮะครึ่งลิตรครับ
ขวดครึ่งลิตร ให้ฟรีๆ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาฮะ
ส่งฟรีให้ด้วย ให้ฟรีๆส่งฟรีด้วยสามท่าน
ครับ สามท่านเท่านั้นนะฮะ
สามท่านนะครับและใครที่รู้ตัวทราบชื่อว่าเป็นผู้โชคดีตั้งแต่สัปดาห์ก่อนๆ
ครับ ฮะ
ที่ยังไม่ได้รับของรางวัลไป
ครับ
โทรมาทวงด้วย
ทักมาด้วย
โทรมาทวงโทรมาทักด้วยนะครับ
คือเราอยากให้แต่ไม่รู้ให้ใคร
นะครับ
เราเนี่ยอยากให้นะ
อ่า
ครับ
ขอบคุณขอบคุณพี่น้องมิตรรักแฟนเกษตรเป็นอย่างสูงนะครับ
ครับ
มิสเตอร์ดินมีอะไรใหม่ๆไหมหลังจากที่ไปเรื่องในเมืองมีโควิดเนี่ยธุรกิจการค้าเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ก็ต้องบอกว่าในในวิกฤตนะครับมันก็มีโอกาสอยู่ตลอด
ครับ ครับ
นะครับเพราะตอนนี้เรื่องออนไลน์เนี่ยมาแรงมากนะครับตอนนี้ผมเห็นพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ขายผลไม้ตอนนี้เปลี่ยนเปลี่ยนจากการขายแบบเข้าลงเปลี่ยนมากั้งกองรอคนมาซื้อเดี๋ยวนี้พี่น้องแต่ละคนนะเข้าสวนมาไลฟ์สดขายของเอง
ออนไลน์มาแรง ครับ มิสเตอร์ดีนกำลังจะบอกว่าพี่น้องที่อยู่ที่ที่ไหนนะ
จันทบุรี
จันทบุรีตอนนี้สิ่งที่ดังที่สุดเลยผลไม้นะ
ครับ ทุเรียนครับ
ทุเรียน
โหเดี๋ยวนี้คือโอเคละที่ให้ที่ทางคนจีนมาจองก็เขาก็ไม่ยุ่ง
อีกส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยโอเคแต่ก่อนส่วนนี้จะมีปัญหา
ครับ ครับ คนไทยขายคนไทยเนี่ย
เอ๊ะจะขายใช่ขายยังไงขายมันออกยากเดี๋ยวนี้ง่ายมากเลยดึงฮะเอาทุเรียนลงมามือถือจ่อฮะ
ใช่ อะ
แล้วก็ มีคนสั่งแล้วส่งด้วยสมายคือมันเร็วมาก
เราเห็น
ครับ
ลุงแหลมได้สั่งซื้อมาลูกหนึ่งแล้วครับที่ของพี่กอบพาแรง
เป็นไงฮะ ใช่ครับ
ซึ่งพี่กอบพาแรงและมิสเตอร์ดินเรื่องของทุเรียนนะครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้ให้เก็บเกี่ยวให้ฟื้นต้นให้เรียบร้อยก่อน
ฮะ ครับ
เอ้ยไม่ใช่เก็บเกี่ยวให้ขายลูกไปให้หมดก่อน
ฮะ ใช่ครับ
ช่วงระหว่างที่จะฟื้นบำรุงต้นเพื่อจะให้ออกให้ดอกให้ผลในรุ่นถัดไปเนี่ย
ครับ
เราจะไปตอนฟื้นบำรุงต้น
นี่แหละนี่แหละเรารอจังหวะนี้อยู่
สูตร ไอ อาร์ ไอ ดินพลิกชีวิตมิตรรักการเกษตรครับไม่ใช่เฉพาะนาข้าวอย่างเดียวนะครับ
ครับ อืม
ไม่ใช่เฉพาะพืชไร่พืชสวนนะครับ
ครับ
ทุเรียน
ดูเรียน
ไม่ใช่ทุเรียนด้วย
ดูเรียน
ลองกอง
อืม
มังคุด
ครับ
ละมุดลำไย
ครับ
มะมะเฟืองมะไฟมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอ
อืมไม่มี
ฟักแฟงแตงโมไปได้หมด
ไปได้หมดนะโอเคโอเค
ไปได้หมดนะครับกับสูตร ไอ อาร์ ไอ ดินพลิกชีวิต
ดินพลิกชีวิต
วันนี้ถ้ามีปัญหาใดๆ
ครับ
ที่เกิดขึ้นกับพืชผลทางการเกษตรของท่าน
อืม
ที่มีอุปสรรคไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดิน
ครับ
ดินเสื่อมดินเสียดินเปรี้ยวดินเค็มดินเน่าน้ำ
อืม ครับ
น้ำเสียน้ำเค็มน้ำเน่าน้ำเป็นพิษ
แล้วก็สภาพอากาศ
อากาศเนี่ยวิปริตแปรปรวนร้อนจัดหนาวจัดเย็นจัดมีปัญหานะครับ
อืม ครับ นี่ นี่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 
เรามาปรึกษาหารือกันได้นี่เป็นลูกที่ลุงแหลมได้ชิม
นี่ หมอนทองจันทบุรีฮะ
ครับลูกนี้ลุงแหลมซื้อออนไลน์
เดี๋ยวผมหวังว่าปีหน้าเราจะได้กินทุเรียนที่นะมีส่วนนะ
ครับ
ไอ อาร์ ไอ มีส่วนช่วย
ใช่ครับแต่ว่าขอโทษทีนะลุงแหลมสั่งซื้อตอนตอนเที่ยงเที่ยงของเมื่อวานนี้สมมตินะ
อืม ครับ ครับ
เช้ามา
ครับ
เช้ามา มีคนมากดกิ่งที่บ้านแล้ว มาเอาทุเรียน
ใช่
มาเป็นกล่องเลยนี่นี่นี่มาเป็นกล่องเลยเนี่ยอยู่
เร็วมากครับ
อยู่ดอนทองอำเภอเสนา จากจันทบุรีมาถึงเสนานะ
ครับ ครับ
ไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมง
ใช่ครับ
โอ้โหขอบคุณสมาเอ็กโพสครับขอบคุณ
ครับครับ
บริษัทขนส่ง
คือ
ที่ส่งสินค้าให้ไวเหลือเกิน
ต่อไปนะฮะผมเชื่อว่าถ้าพี่น้องเกษตรกรเนี่ยขายดิบขายดีอย่างนี้ขนส่งไวอย่างนี้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
ผมเชื่อว่านี่คือการพลิกฟื้นแผ่นดินอย่างแท้จริงแบบทั้งระบบเลย
ครับนี่ก็เป็นเพื่อนส่งทุเรียนมาให้จากจังหวัดศรีสะเกษ
นะครับ ศรีสะเกษนะฮะ
เป็นทุเรียนภูเขาไฟ
โอ้ก็ไม่น้อยหน้า
โอ้โหไม่น้อยหน้าทุเรียนเมืองจันทร์เลยนะครับ
กลับ
เอ่อเมืองจันทบุรีเนี่ยโอ้พื้นที่ปลูกทุเรียนเยอะมาก
เฮ้ยผมผมอยากผมอยากลองลองลองกินบ้างนะ
ทุเรียนภูเขาไฟ
อืม
แล้วก็จะมีทุเรียน หลงลับแลอีกนะ
หลงลับแล
ที่อุตรดิตถ์ครับ
เออ
ก็รอเวลาที่เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วก็จะส่งสูตรไปฟื้นต้น
ทุเรียนใช้ตัวไหนของเราฮะทุเรียน
ทุเรียนใช้ไอรินฮิวเมดเป็นตัวนำ
ตัวนำเลยฮิวเมต
แล้วก็ไอรินบราโวสารเชล่าประกบ
ตัวที่สอง
แล้วก็ใช้ไอรินฟูวิกผสมปุ๋ยไปด้วย
แล้วมีอีกที่หนึ่งฮะอย่างที่จะไปจังหวัดเลยเนี่ยเขาบอกเลยมันไม่มีน้ำแห้งแล้งมากใช้ตัวอะไรช่วยฮะ
ครับ ไม่มีน้ำแห้งแล้งครับโอ้โหต้องให้มีฝนก่อนนะ
เหรอฮะ
เรามีสารอุ้มน้ำมาช่วยคือไอรินโพลิเมอร์เป็นตัวใหม่
โอ้โหนี่ผมขนลุกเลยผมชอบมากตัวเนี้ย
ไอรินโพลิเมอร์เป็นตัวใหม่โอ้โหเก่งกาจเหลือเกินแต่ไม่แต่ไม่สามารถถอดได้
ครับไม่มาแล้ว ถอดนะผมวิ่งเลยนะ
แล้วรู้สึกรำคาญ นะพี่น้องรำคาญหรือเปล่าฮะนี่พี่กอบพาแรงฮะ
คือ ครับครับ
แต่ทุเรียนพอแล้วครับวันนี้ทุเรียนไปเหนื่อยแล้ว
ครับ เหนื่อยฮะ
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ค่อยว่ากันนะครับ
ค่อยว่ากัน ตอนนี้เป็นเรื่องเกี่ยวเรื่อง สถานการณ์ด้วย
สถานการณ์ด้วยวันนี้โอ้โหเอา
ครับ
นะฮะเอาเรามาพูดถึงตอนนี้ปัญหาเฉพาะหน้าที่เกิดขึ้นเวลานี้มิสเตอร์ดีนฮะ
ครับ ครับ
ปัญหาจริงๆช่วงนี้ในเขตลุ่มน้ำเจ้าพระยาลุ่มน้ำภาคกลางนะครับแม่น้ำท่าจีนแม่น้ำบางปะกงแม่น้ำ
ครับ อืม ครับ
อะไรอ่ะแม่กลอง
แม่กลองครับ
นะครับสี่ลุ่มน้ำเนี่ยกำลัง ช่วงที่นาข้าวนาปลังเริ่มมาแล้ว
ครับ
นะครับเริ่มมาปลูกแล้วหลายคนก็เป็นปัญหากับการปลูกพืชผลทางการเกษตรปลูกข้าว
ครับ
นะครับก็ขอยกตัวอย่างกับปัญหานาข้าวในหลากหลาย พี่น้องท่านใดที่เป็นปัญหาแบบนี้นะ
ครับ
พี่น้องท่านใดที่เป็นปัญหาแบบนี้นะฮะ
ครับ
วันนี้เรามีทางออกมีทางแก้ให้แล้วเป็นสูตรสำเร็จด้วย
สูตรสำเร็จเลยนะ
เป็นสูตรสำเร็จด้วยนะครับ
คือพี่น้องไม่ต้องไปนั่งไปหาสูตรนู้นสูตรนี้เราจัดให้เลย
นะฮะ อ่ะบางคนเนี่ย
อืม
เกิดปัญหาข้าวตายเกิดปัญหาผลผลิตไม่ได้
ครับ อืม
แล้วไปโทษโน่นโทษนี่จริงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราต้องวินิจฉัยให้ถูกต้องด้วย
ครับ ครับ ใช่
โรคภัยไข้เจ็บเอ่ยหนอนเพี้ยแมลงเอ่ยมันมาทีหลังแต่สำคัญที่สุดคือปัญหาเราคือคุณภาพดินของเรานั่นเอง
อืม ใช่ครับ
ต้องขอบคุณพี่โจครับพี่โจบุญรอดชมวิชานี่เป็น
แกพี่โจ๊กก็ยังอยู่อยู่กันนะ
พี่โจอยู่จริงๆพี่โจจะต้องมาด้วย
แล้วก็ยังไงฮะ
วันนี้พี่โจจะต้องมาด้วยธุระเยอะเหลือเกินพ่อคุณเอ้ย
ครับ แหม ธุรกิจเยอะอะตอนเนี้ย
เออแต่ไม่เป็นไรก็บอกว่าอยู่ที่บ้านก็ได้จะดูให้และกดไลค์กดแชร์
ครับ
นะครับขอบคุณพี่โจ้บุญรอดชมวิชาที่ บุกเบิกการใช้สูตร ไอ อาร์ ไอ ดินพลิกชีวิตจากสูตรที่ลุงแหลมนาเสนาแนะนำนะครับเป็นเพื่อนกันด้วยเป็นญาติกันด้วยนะครับ
ครับ อืม ครับ
กับแปลงนาบ่อดินเป็นนาตักหน้าดินเป็นนาที่น้ำเสียอยู่เป็นประจำ
อืม ครับ
นะครับมารุ่นนี้เป็นปัญหานะครับเอ่อทุเรียนรุ่นนี้คือในรุ่นสองเนี่ย
อืม รุ่นสองเนี่ยฮะ
กับนาแปลงนาตักหน้าดินเนี่ยหรือแปลงนาของคนอื่นเนี่ยจะเป็นปัญหาอยู่เป็นประจำเลย
ครับ อืมนาตะกร้าดินนะฮะ
นะครับแต่ของพี่โจ้เนี่ยครับปีนี้รุ่นนี้กับนาแปลงนี้ไม่เป็นปัญหาอีกต่อไป
ครับ ครับ อืมหือ
พี่น้องขออนุญาตดูภาพเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ครับ
ระหว่างนาตักหน้าดินที่ดินเปรี้ยวจัดมันไม่ได้เปรี้ยวอย่างเดียว
ครับ
มันมีเปรี้ยวปนเค็มมาด้วย
เปรี้ยวปนเค็มฮะ
อ่ามันมีเปรี้ยวปนเค็มเปรี้ยวคือดินเป็นกรดจัด
อือหือ โอ้เป็นกรดด้วย
อ่าน้ำเปรี้ยว
อือหือ
นะครับเปรี้ยวยิ่งนาเปิดหน้าดินนาตักหน้าดิน
ครับ
ยิ่งเปรี้ยวไปใหญ่เลย
ฮะ
นะครับภาพเมื่อสักครู่นี้จะเห็นชัดนี่ฮะนี่ชัดเจนเลยก่อนใช้แปลงนาก่อนใช้นะครับ
ก่อนใช้ครับ
ก่อนใช้เดี๋ยวหว่านข้าวอยู่หว่านไม่ขึ้น
โอ้ทำยากอ่ะ
หว่านไม่ขึ้นเพราะว่า
ครับ
รากมันไม่เดิน
ครับ
นอหงิกตาย
ครับ โอ้โห
เสร็จแล้วก็ขึ้นมีหย่อมๆเสร็จแล้วพี่โจก็เพียรพยายาม
ครับ
ไปซื้อกล้ามาดำดำก็ตายอีก
อืม ตายอีกฮะ
อ่าดำก็ตายอีกแต่พอมาใช้สูตร ไอ อาร์ ไอ ดินพลิกชีวิตไอดินฮิวเมตเป็นตัวนำเนี่ยพร้อมสารช่วยรากด้วย
ครับ ครับ ครับ
มาวันนี้แปลงนี้เรียบร้อยครับ
รอดนะฮะ
ทุกรุ่นทุกหน้าหวานนี้ขึ้นดีแต่พี่โจบุญรอดชมวิชา
รอด ครับ อืม
ถ้าข้าวดีแล้ว
อืม
ก็ยังไม่ประมาทที่จะใช้
ไม่ประมาทนะฮะไม่ใช่ดีรุ่นนี้แล้วรุ่นหน้าไม่ใช้ไม่ไม่ได้นะ
นะครับ
นะครับ
พี่โจจะใช้ไอดินฮิวเมตในการผสมคุมเลนคุมค่า
ครับ
กับนาทุกแปลงทุกรุ่น
อืม
จนมาเป็นนาแปลงที่ทำได้ง่ายขึ้น
ครับ
นะครับเหมือนกับพี่น้องที่ได้ดูรายการได้ดูเฟซของลุงแหลมในเสนาแล้วก็ดูที่ลุงแหลมพยายามเอาคำพูดของพี่โจ
ครับ ครับ
มาให้พี่น้องได้ดูนะครับ
ครับ
วันนี้พี่โจได้ใช้แล้ว
อืม
ใครที่เป็นปัญหาแบบนี้
อืมฮึ
ลักษณะทำนองนี้
ครับ
ลองใช้ดูครับ
ครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณ
ฮะ
ลูกค้าบ้านใกล้เรือนเคียงที่ได้เห็นแปลงนาของพี่โจแล้วไปใช้
ครับครับ
น้องจอกบินบุรีนาทำนาเยอะไหม
เยอะครับ
และน้องจอกบินบุรีตอนนี้น้ำเสียเยอะไหม
คือปัญหาเดียวกัน
ปัญหาเดียวกันเลยใช่ไหมครับ
ปัญหาเดียวกันครับน้ำเสียน้ำเปรี้ยวน้ำเค็ม
ใช่
ครับ
และบางทีเอาน้ำมาเนี่ยต้องไป ทอยทยอยขอดน้ำมาจากทางไกลเลย
ครับ
เออเป็นปัญหาเดียวกันเพราะฉะนั้นวันนี้ชุมชนเขตขยาย
อืม ครับ
นะครับโรงงานมา
ครับ
นะครับน้ำในคลองแห้ง
ครับ
นะครับแล้วก็โอ้โหอุปสรรคต่างๆมากมาย
ครับ
ไหนจะแดดร้อนอีกแผดเผาอีกนะครับเป็นปัญหานะครับขอบคุณอีกท่านหนึ่งนะครับพี่หมูพี่นิคมบัวศรี
ใช่ครับ อืม
พี่หมูพี่นิคมบัวศรีเนี่ยก็บ้านอยู่ใกล้ๆบ้านใกล้เรือนเคียง
ครับ อืม
กับพี่โจบุญรอดชมวิชานะครับก็เห็นนาพี่โจ
ครับ อืมอืม
แล้วก็นาตัวเองก็เสีย
ครับ
นา เจ็ดแปดไร่เนี่ยได้ข้าวสองเกวียนก็มี
ครับ โอ้โหมันมันได้น้อยงั้นนะฮะ
ครับนาเจ็ดแปดไร่ได้ข้าวสองเกวียนก็มี
แล้วจะอยู่กันยังไงอะฮะนั่น
ใช่ หว่านข้าวก็ไม่ขึ้น
ครับ
รุ่นนี้ปรากฏว่าได้ปรุงสูตรลุงแหลมณเสนาตั้งแต่เริ่มต้นเลย
เริ่มต้นเลย
ตั้งแต่เริ่มต้นเลย
อ่ะลุยใหม่
จากแปลงนาที่ข้าวเสียหายนี่ลุงแหลมไปเก็บภาพมาตั้งแต่หว่านข้าวเลยพี่เอ่อเป็นนาตักหน้าดิน
ครับ อืมอืมอืม จากหน้าดินนะฮะ
แล้วก็เป็นนาที่อยู่ท้ายน้ำ
อืมโหสำคัญ
เป็นนาที่มีน้ำเสียมีความเค็มหน้าดินเอ่อเค็มชั้นลึก
โอ้โห เขาเรียกว่าของเราที่ปราบเซียนเลยนะ
ปราบเซียนเลยครับ
ไอ้ยะ
นาแปลงนี้ปรากฏว่าได้ใช้สูตรลุงแหลมณเสนาแนะนำ
อืม ครับ
ตั้งแต่ตอนหว่านข้าวเลยไม่ใช่หว่านข้าวเลยตอนทำเทือกเลย
ครับ
ตอนทำเทือกนี่เอาอะไรไปลงรู้ไหมครับ
ครับ
เอา สารปรับสภาพดินไปลง
ครับ
เอาไอรินฮิวเมตไปหยด
ครับ
พอหว่านข้าววันที่หว่านข้าวก็เอาอะมิโนชนิดเม็ด อาร์ เอส วัน
ครับ
ห้ากิโลกรัมต่อไร่ไปหว่านตรงที่เคยหว่านไม่ขึ้น
ห้ากิโลกรัมต่อไร่
ครับนาท่านอาจจะสิบไร่ยี่สิบไร่ก็แล้วแต่แต่ถ้าตรงไหนที่มันหว่านไม่ขึ้น
ครับ ครับ
เรารู้อยู่แล้ว
อืม
วันที่เราหว่านข้าวนั่นแหละครับเราปล่อยน้ำออกให้พอขุกขิกขุกขิก
อ่าฮะ
แล้วเราก็เอาอะมิโนชนิดเม็ด อาร์ เอส วัน
ครับ
ห้ากิโลกรัมต่อไร่
ห้ากิโลฮะ
ไปหว่านครับในวันที่หว่านข้าว
อืม ครับ
แต่ว่าถ้าจะให้ดีนะครับโดยเฉพาะพี่นิคมทำเนี่ย
ครับ
เอาไอรินฮิวเมต
ฮะ
สักขีดสองขีด
ขีดสองขีด
ขีดสองขีดนะครับ
ครับ
คลุกเคล้าไปกับอะมิโนชนิดเม็ดนี้
อืม
แล้วก็ไปหว่านครับ
ครับ
รับรองว่าเวลาหว่านข้าวเนี่ยอะมิโนชนิดเม็ดไอมันจะเป็นอาหารของหน่อ แล้วก็ไอรินฮิวเมตก็จะไปปรับน้ำปรุงดิน
อืม ครับ
แล้วทำให้รากข้าวเจริญเติบโตแทงรากลงไปในดิน
อื ม หน่อรากครับ
ฝ่าวิกฤตไปได้แล้วทำให้หน่อสวยขึ้นมาแล้วก็เป็นต้นขึ้นมาอย่างภาพเมื่อกี้นะฮะสวยไหมสวยไหม
อืม อืม ครับ สวยสวยครับ
สวยให้ดูให้ดูหน่อยว่าสวยยังไงนะครับ
อืม
พาไปใกล้ลุงแหลมก็ ลุงลงไปลึกไม่ได้
ครับ
เพราะว่าดินมันยังหล่มอยู่
ครับ
นะครับพี่นิคมบัวศรีพี่หมู
อืม
พี่หมูนี่ไม่ไม่ใช้คนเดียวนะฮะ
ครับ
ไปแนะนำญาติพี่น้อง
ฮะ
ไปแนะนำญาติพี่น้อง
ต้องบอกอย่างนี้นะ
นี่นี่สวยสวยไหมสวยไหมนี่นี่ครับครับ
ลุงแหลมนะฮะ คือถ้าไม่ดีจริงเนี่ยเขาไม่บอกญาติพี่น้องนะเขากลัวเสียนะ
ครับ ใช่
นี่แสดงว่าของเราดีจริงอ่ะ
แล้วไปบอกญาติพี่น้องไปบอกลุงเทือง
อืม ครับ
นะครับไปบอกพี่ออสนะครับพี่ออสขอบคุณมากขอบคุณพี่ออสด้วยพี่ออสนายี่สิบห้าไร่หวานตายบาง
ครับ อืม ครับ
ปรากฏว่าพี่หมูพี่นิคมบัวศรีไปพูดไปบอกว่าให้ใช้สูตรของลุงแหลมสินะสูตรตะแหลมเนี่ยใช้ได้นะ
อืม ครับ ฮะ ฮะ ครับครับ
ของข้าเนี่ยข้าดูโจ้มานานแล้ว
ฮะ
อ่าข้าดูคนข้างเคียงมานานแล้วแต่ทำไมข้าไม่เคยใช้เลยวะ
ครับ ครับ
เออตอนนี้ข้ามาลองใช้ดูเออมันก็ดี
ครับ ก็ดี
นะครับขอบคุณนะครับพี่หมูครับ
ครับ ครับครับ
เอ่อถ้าดูรายการไลฟ์สดอยู่ตอนนี้พี่หมู
ครับ
นะครับจะมีของสมนาคุณให้
ฮะ
ลองโทรมาให้ชื่นใจหน่อยพี่หมูจ๋า
เดี๋ยว ผมผมทำท่าหาพี่หมูไว้นะ
พี่นิคมบัวศรีครับศูนย์เก้าแปด
เนี่ย
สามแปดห้า สองหกแปดเก้า
โอเคครับ
ศูนย์เก้าสี่ ห้าหกแปด เก้าเก้าสามสอง
โทรมานะโทรมาเลยครับ
ถ้าโทรมาเนี่ยเอางี้ถ้าถ้าพี่หมูโทรมาเอาที่เขาปุ๋ยไปเลย
อ่ะเอาไปเลยครับ
เอาที่เขาปุ๋ยอลินฟูวิกไปเลยให้ไปหนึ่งถุงเลย นะฮะไม่ส่งไปให้ก็เอาไปที่บ้านเลย
เออ ใช่ครับ
พี่หมูนะครับพี่หมูนะโทรมานะพี่หมูนะ
โทรมาครับ
แหม อยากให้พี่หมูโทรมาเพราะว่าพี่หมูแนะนำให้ไปแนะนำให้พี่นิกร
ครับ
ที่แถววัดบางชะโดใช้ด้วย
ครับครับ
สูตรเดียวกันนี่แหละ
ครับ
ปรากฏว่าพี่นิกรครับพี่นิกรนาที่วัดบางชะโดครับ
อืม
สิบกว่าไร่ตอนนี้เป็นยังไงพี่นิกรโทรมาครับพี่นิกร
ครับ
ถ้าพี่นิกรหว่านข้าวนอดีแล้ว
อืม
นะขึ้นสวยแล้วนะครับเพราะวันนั้นโทรไปบอกนอดีแล้วนอดีนอดีแต่ว่าแดดแต่ว่าแดดแรงไป
ครับ หน่อดีฮะหน่อดี อืม
แดดแรงไปไอรินโพลิเมอร์เอาอยู่ไหมไอรินโพลิเมอร์เอาอยู่ไหมแหมแดดแรงจริง
อ่าอ่าอ่า ฮะ
แดดแรงจริงเราไม่รู้จะพูดยังไง
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าเอาเอาเอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่เอาลองดูถ้าไม่อยู่จริงๆก็ค่อยราดน้ำมีไอรินโพลิเมอร์มีมีมีเดี๋ยวให้ดูให้ดูเอานี่อยู่นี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 ่ไอรินโพลิเมอร์นี่ฉลากใหม่ฉลากใหม่สีเขียวอ่าฉลากมาตรฐานสีเขียวครับ
ครับ เรามีไหมครับโพลิเมอร์ตอนนี้ มีไหมฮะมีไหมฮะ อื มนี่นะอ๋อฉลากใหม่นะฮะ คือเราเห็นตั้งแต่ช่วงทดลอง
อ่าช่วงทดลองจะเป็นสีส้มสีส้มอ่าใช่
ครับครับตอนนี้ฉลากใหม่
นี่ฉลากใหม่ครับไอรินโพลิเมอร์สารอุ้มน้ำ
หนึ่งลิตรได้ใช้ได้กี่ไร่ครับเนี่ย
หนึ่งลิตรเราใช้ได้สามสิบไร่
หนึ่งลิตรสามสิบไร่เลย
กับนาข้าวผสมคุมเลนอย่างเดียวนะฮะ
คุมเลนนะฮะ
ผสมคุมเลนเพื่อให้มันตึงผิวเพื่อให้น้ำไม่ระเหย
ครับ ครับ
เพื่อให้ข้าวนอเนี่ยแทงรากไป ให้พ้นให้พ้นขีดอันตรายก่อน
อืม
นะบางคนถ้าอากาศแรงๆอย่างนี้ถ้าไม่ผสมตัวนี้ไปด้วยเนี่ย
ครับ
วันสองวันดินแตกแล้ว
โอ้โหนะ
ดินแห้งแล้ว
วันนี้เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องเกษตรกรมาก
ใช่นี่วันนี้วันนี้นะครับ
แล้วราคาดีดยังไงเนี่ย
ราคาสี่ร้อยบาท
สี่ร้อยบาทเท่านั้นเอง
สี่ร้อยบาทผสมไปกับสารคุมเลน
ครับ
ผสมไปกับไอรินฮิวเมตผสมกับไอรินชุดไอรินบาโวสารช่วยรากผสมไปด้วยนะครับพอคุ้มค่าแล้วก็ไม่ต้องใช้แล้ว
ครับ ครับ แล้วนี่ ครับ
อ่าเราใช้ตอนคุมเลนกับนาข้าวนะครับแต่พี่น้องที่ปลูกมันสำปะหลัง
ครับ
พี่น้องที่ปลูกอ้อยพี่น้องที่ปลูกพืชไร่
อืม ครับ
นะปลูกแล้วฝนไม่ตกเลย ใช้ตัวนี้
แถวลพบุรีนี่เหมาะไหม
เหมาะมาก
คือต้นเดือนหน้าเนี่ยผมจะไปลพบุรี
ไปลพบุรี
เขาจะเปิดเนี่ยสมายแล้วแถวใช่แล้วก็แถวนั้นน่ะมีปลูกมัน
สมัยเอ็กโพส
อ้อย
อ้อยถั่ว
ใช่
พืชไร่
ผมมองเห็นเนี่ยเจ้าตัวไอรินโพลิเมอร์เลยนะ
นี่แหละครับเพราะว่าฝนตกมาเนี่ย มันจะอุ้มน้ำไปให้เพื่อไม่ให้น้ำระเหยได้นานกว่าเดิมสามเท่าเลย
ครับ โอ้แถวนั้นร้อนร้อนมากแถวนั้นเนี่ย
ร้อนมากร้อนมาก
จะลองเนี่ยไอรินโพลิเมอร์ไปให้พี่น้องก่อนแนะนำครับ
นี่นี่นะครับนี่ไอรินโพลิเมอร์นะครับไอรินโพลิเมอร์วันนี้ท่านใดโทรมาสั่งซื้อนะโทรมาสั่งซื้อไอรินโพลิเมอร์วันนี้นะ
ครับ ครับ
ในรายการนะถ้าเรา
ครับ
confirm นะ
ครับ
จากสี่ร้อยบาทนะแต่ที่บาทเหลือเท่าไหร่ดี
ครับ เอาแล้วแต่ลุงแหลมเลยฮะ
แล้วแต่แหลมใช่ไหม
ครับ
สามร้อยบาท
สามร้อยเนี่ย
สามร้อยบาท
ลดไปเลยร้อยหนึ่ง
ลดไปเลยร้อยหนึ่ง
ส่งยังไงค่าส่งด้วยไหม
ไม่มีค่าส่ง
โอ้ยยะสามร้อยฮะ
ไอรินโพลิเมอร์จากสี่ร้อยบาทนะฮะ
ครับ
สามร้อยบาทไปเลย
สามร้อยบาทไปเลยฮะ
แล้วก็แถมไอรินฟูมิกให้ด้วยอีก
ว้าย โอ้โห เขาเรียกว่าแถมที่เหงื่อตกเลยอ่ะ
แถมไอรินฟูมิกให้เด็กอ้าว
เหงื่อตกแล้วนี่พอแถมแล้วเหรอนี่เหงื่อตกอะไร
อ้าว เอาแล้วไม่ใช่ถ้าโทรมานะมาซื้อตัวนี้สามร้อยบาทนะ
ครับ ครับ
แถมไอรินฟูมิก
เอาไปด้วย
แล้วก็ให้นี่ไปด้วย
เอายังไงฮะ
ไอรินบางโวสารช่วยรากคนนี้คนนี้คนที่นี่เอาไปเลย
บาเวอร์ คนนี้นะคนนี้นะเอาไปเลยนะเนี่ย
ลุงแหลมจ่ายเอง
ครับ
นี่เป็นไงเป็นไงแน่นอนนะ
โอ้แน่นอนเลยฮะ โอ้อย่างนี้ลุงแหลมนี่ล้ำหน้าเฮียไปแล้วนะนะ
เฉพาะในรายการนี้เท่านั้นนะ
ครับ
เฉพาะในรายการนี้เท่านั้นนะ
ครับ ครับ
ถ้าถ้านอกรายการไลฟ์สด
ไม่ได้นะ
ไม่มีแถม
มาเจ
ไม่มีแจ
เจอลุงแหลมแถวเสนาก็ไม่ได้
ราคาโปรโมชั่นเดิมนะ
ตาแหลมตาแหลมเอาที่เนี่ยโพลิเมอร์ไม่ได้นะ
เอา ใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะใครพี่น้องชาวอยุธยาเสนานะ
ครับ อ่า
ใครที่อยู่อยู่ตอนนี้นะ
ครับ
เฉพาะเวลานี้นาทีทองนี้นะ
ครับ
ไอรินโพลิเมอร์
อืม
จากสี่ร้อยบาท
ครับ
นะของของทดลองจะเป็นสีส้มไปแล้วนะฮะแต่ของที่จะขายต่อจากนี้ไปนะครับฉลากใหม่มาแล้วนะครับ
ครับครับครับ ครับ
สีเขียวนี่นะฮะแต่ว่าสีส้มก็ยังมีอยู่นะก็ยังมีอยู่ก็ยังมีอยู่นะครับ
อืม มีอยู่มีอยู่มีอยู่ครับ
สี่ร้อยบาทแต่ในราคานี้
ฮะ ครับ
ถ้าได้รับการยืนยัน
ครับ
สามร้อยบาท
อือหือ
ไม่พอแถมไอรินฟูวิกหนึ่งถุง
โอ้โห
ไม่พอแถมไอรินบาโวอีก
ย่า
ห้าร้อย มิลลิลิตร
โอ้โห
โทรมาโทรมาครับ
อือหือ เท่ากับว่านี่มันเท่าไหร่กันนะสามถ้าปกติราคาปกติ
โทรมาโทรมาโทรมา
ราคาปกติเท่าไหร่เนี่ย
อ่ะราคาปกติโอ้โหอันนี้สี่ร้อย
สี่ร้อย
อันนี้อันนี้อันนี้สามร้อยเจ็ดร้อยตัวนี้ก็ร้อยแล้ว
สามร้อยเจ็ดร้อยละ โอ้โหแปดร้อยแต่วันนี้แปดร้อยเนี่ยจ่ายเพียงแค่สามร้อยเท่านั้น
ร้อยร้อยกว่าบาทแล้วร้อยกว่าบาทแล้ว แปดร้อยกว่าบาท สามร้อยบาท
เอาไปเลยเซตเซตเนี่ยนะฮะ
ส่งฟรีทั่วไทย
อย่างนี้นะฮะ
ส่งฟรีทั่วไทย
อย่างนี้นะครับ
ครับไม่รับ messenger นะครับ
สามร้อยบาท
อ่าไม่ไม่รับ message ไม่รับ message โทรมาสองเบอร์นี้
ครับ
อ่าโทรมาสองเบอร์นี้โทรมาสองเบอร์นี้
อ่าฮะ
อ่าเพราะ message เรามองไม่เห็นไงมองไม่เห็นมองไม่เห็นมองไม่เห็นใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับ
ใช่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  ครับครับ
โทรหน้าจอตอนนี้เลยนะครับโทรนะครับโทรใครใครใช้ใครใช้อยู่นะครับใครใช้อยู่
โทรมา ครับ เนี่ยฮะเซตเนี้ยสามร้อย
สามร้อยโอ้โห มิสเตอร์ดีน
ครับ
มีที่ไหน
ครับ
หมดเวลา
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 ครับ
หมดเวลาไลฟ์สดนี้
ครับ
ราคาปกติ
ปกตินะฮะแปดร้อยอะ
ราคาปกตินะครับอ่าแปดร้อยแปดร้อยอ่าโอเควางวางวางโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะถือนานเพราะว่ามือสั่นแล้วโอ้ยยังไม่ได้ขอเฮียเลยนะ
ครับ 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 ครับครับ มือสั่นนะ เอามานะฮะ
ยังไม่ได้ขอบอสใหญ่เลย
โอ้อย่างนี้
เราพูดขึ้นมาเอง
อย่างนี้
คิดขึ้นเอง
โหใจนี่ทำด้วยอะไรฮะแต่ก่อนนะถ้าให้โปรโมชั่นเนี่ยจะมองไปดูข้างๆให้ไหมให้ไหมอยู่นี้ไม่อยู่นี้ไม่ถามเลยอ่ะ
เออเออหัวใจวาย โอ้โห มุกคิดซ้ายคิดขวา ไม่ ตัวเองขายดีขายดี
ใช่ไง
ขายดีอยู่แล้ว
เริ่มขายดีเริ่มเริ่มใจใหญ่ไง
คืนกำไร คืนกำไร
เออไม่ธรรมดา
โทรมาเลยโทรมาเลยสองเครื่องสองเบอร์ยังรออยู่เลยยังรออยู่ยังรออยู่แม้กลางวันโทรจัง
เออเออเออเอาสิ เอาสิ
กลางวันโทรจัง
เอาสิ
นะครับตอนนี้ไม่โทรนะครับ
ครับ
เย็นนี้เย็นนี้หลังจากไลฟ์สดแล้วไปหานาทัศน์ที่บ้านสั่งไอรินฮิเมตหนึ่งกระปุกหนึ่งกิโลกรัมแถม
ครับ ครับ
ไอรินบราโวสารช่วยรากหนึ่งลิตรครับ โทรมาสั่งให้ไปด้วยสองทุ่มก็จะไปเพราะว่าจะฉีดพรุ่งนี้เช้าแล้ว
เอาไปเลย ใช่ครับ
นี่ชาวนาเป็นอย่างนี้
ใช่ครับ
พอจะฉีดต้องฉีด
ฉีดเลย
พอจะฉีดฉีดเลยต้องมาสั่งต้องมาสั่งสองสามทุ่มเราก็จะไป
ต้องอยากได้เลย ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
แล้วก็บอกแม่บ้านไหมเอ๊ะทำไมไปดึกนักหนา
ครับ
เออลูกค้าเราจะใช้ทำไงอ่ะเราต้องไปครับเออพ่อแม่บ้านบอกว่าทำไมกระทั่งกลางคืนต้องเข้าบ้านแล้ว
ใช่ครับ ไปครับ นี่ไง
โควิดระวังให้ดีนะพี่
อย่าถือโอกาสนะครับ
แต่ว่าเราก็ไป
อย่าใช้โอกาสนี้ถือโอกาสนะ
ลูกค้าโทรมา
เอาเอาถูก
เพราะลูกค้าโทรมามิตรดีนเห็นเราเป็นคนยังไง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเป็น นึกว่าเป็นข้ออ้าง
อ่า
ลูกค้านะ
นะ
โอเคลูกค้า
มิสเตอร์ดีน
ไม่ไม่แล้วก็คิดยังไงฮะเอารูปหวานแหววสิบห้าปีที่แล้วมามาโพสต์
นี่บางทีมันหมอดูเขาทักมา
เหรอ
จะเสียเพราะคนใกล้ตัวก็อย่างนี้แหละเออหมอดูระวังนะระวังระวังนะตอนนี้
เหรอ คือวันนี้ผมเปิดเฟซทุกทีเนี่ยเฟซน้าแหลมเนี่ยจะเป็นเรื่องการขายเกษตรกร
เออ ครับ
วันนี้ก็โพสต์รูปกับเมียเขา
อะไร
นะครับโอ้โหสิบห้าปีที่แล้วสมัยเขาหนุ่มๆเหรอ
เออเมียโพสเมียโพสเมียโพสโอ้ เฮ้ยอย่าบอกมีเมียดิ
คิดยังไง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เออเปลี่ยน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 
เปลี่ยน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 เอาเรื่องอื่นเรื่องอื่นเรื่องเกษตรครับ
เปลี่ยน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 อ้าว
ครับ
อีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ
ใครโทรมาซื้อไอรินโพลิเมอร์สารอุ้มน้ำวันนี้นะ
ฮะ
ยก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 อะไรไหนหาเจอไหมนี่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 อ่า
อ่าเนี่ยฮะไอดินโพลิเมอร์ฮะ นี่นี่นี่ฮะอืม
หนึ่งขวด
ครับ
จากราคาที่ขายอยู่ปกติสี่ร้อยบาทไม่มีลดนะครับตัวนี้สำคัญมากตัวนี้ดีมากเลยนะครับ
ครับไม่มีรถนะฮะ สำคัญครับครับ
วันนี้ในช่วงไลฟ์สดนี้สามร้อยบาท
ครับ
แถมไอรินฟูวิกหนึ่งถุงสามร้อยบาท
อืมอืม
แถมไอรินบาโว
นี่ฮะ
เอ่อเอ่อใช่ใช่แถมไอรินบาโวอีกครึ่งลิตร
นะฮะตัวนี้ฮะ
โอ้โห พี่เจดีน
ครับ
ไปหาจากไหนมาเนี่ย
ไม่มีแล้วฮะ
โอ้โหรีบบัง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 เดี๋ยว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 บอสใหญ่มองหน้าแล้ว
ครับ รีบวางฮะ ครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชม
ฮะ
เราห่างหายไปนานแต่จากนี้ไปเราก็จะ
มาประจำอยู่
มาประจำ
นะครับ
นะครับพี่น้องท่านใดที่ดูรายการอยู่อยากจะติชม
ครับ
นะครับว่าหนึ่ง สอง สาม สี่เป็นยังไงมีข้อเสนอแนะอะไรดีๆ
ฮะ อืม
แล้วก็มีเรื่องราวที่อยากจะให้เรานำมาถ่ายทอดนำมาเผยแพร่
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็อยากจะ ใช้สินค้าของเราแล้วไม่รู้จะใช้ยังไงโทรมาหาเราครับ
ครับ โทรมาเลยครับ
หรือไม่ก็โทรมาทักมาทายเบอร์สองเบอร์เบอร์ที่ลุงแหลมให้ไว้นะครับ
ครับ ครับ
ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด ห้า สอง หก แปด เก้าเบอร์นี้ลุงแหลมเป็นเบอร์ส่วนตัวลุงแหลมถืออยู่
ครับ ส่วนตัวครับ
ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด ห้า สอง หก แปด เก้านะครับแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งครับเป็นเบอร์
ครับ
call center ของโรงงานนะครับ
ครับ ครับ
ของนิรินอินเตอร์เทรดนะครับศูนย์ เก้า สี่ ห้า หก แปด เก้า เก้า สาม สอง
ครับ
ศูนย์ เก้า สี่ ห้า หก แปด เก้า เก้า สาม สอง เบอร์นี้ลุงแหลมก็ยังถืออยู่ตอนนี้
ถืออยู่นะครับ
เป็นเบอร์ call center ของบริษัทนิรินอินเตอร์เทรดจำกัดนะครับ
อินเทอร์เทสครับครับ
วันนี้นิรินอินเตอร์เทรดนะครับสูตร ไอ อาร์ ไอ ดินพลิกชีวิต ลุงแหลมและเสนามิสดิน
ครับ
ก็มีความดีอกดีใจครับที่พี่น้องให้การตอบรับนะครับพรุ่งนี้ลุงแหลมจะไปที่บางสาม
ครับ อืม ครับ
ไปที่วัดใหม่ที่บุญผล
ครับ
ไปที่บางแม่ไม้
ครับ
ไปที่ตำบลบางใหญ่แล้วก็ไปที่โคกโคเท่า
ครับ อืม
ตีกลับมาที่วัดบางชะโด
ครับ
แล้วอาจจะไปต่อที่บางปะหันอีกถ้ามีเวลา ทำไมครับ
ดูแลตัวเองด้วยฮะ
ดูแลตัวเองเพราะว่า กลางทุ่งไม่มีใครกลางทุ่งไม่มีใคร
ไป ไปไหนที่แล้ว ผมก็เป็นห่วงแทน
ไอ แต่ว่าไม่ต้องห่วงเรื่องโควิด
ครับ
แต่ห่วงเรื่องเป็นลมแดด
คือ ดูแลตัวเองด้วย
ร้อนมาก
นะครับฝากกันหน่อยนะครับ
ร้อนมากร้อนมากครับวันนี้ขอบคุณ
เดี๋ยวจะไม่มีใครมานั่งจัดด้วยฮะผมคนเดียวไม่ไหวนะ
ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนทุกท่านขอบคุณมิตรเดียเมียงสูงเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ลาพี่น้องไปก่อนครับโชคดีมีชัยทุกคนทุกท่านครับสวัสดีครับ
ครับครับ ครับครับ ครับ ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
หัวใจสำคัญของการเพาะปลูกดินคือสิ่งที่ทุกคนต้องเข้าใจ น้ำคือชีวิตอากาศตัวแปรจำไว้พื้นแผ่นดินของไทยเคยเป็นอู่ข้าวอู่น้ำทุกวันนี้ดินมีปัญหาเรื้อรังขยายวงกว้างเสื่อมสภาพลงต่ำหลายปัจจัยที่พื้นดิน